Fixed retainer หรือรีเทนเนอร์แบบติดแน่น คือการนำลวดเฉพาะที่ใช้ทำรีเทนเนอร์ติดแน่น มายึดแน่นบริเวณด้านหลังของฟัน คนไข้ไม่สามารถถอดออกได้เองนะคะ รีเทนเนอร์แบบติดแน่นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่จัดฟันเสร็จแล้ว มาฟังข้อเสียของ fixed retainer กันนะคะ ข้อเสียข้อที่หนึ่งทำความสะอาดยากกว่าปกติในบริเวณที่ใส่เครื่องมือ ถ้าจะใส่รีเทนเนอร์แบบติดแน่นต้องใส่ใจเรื่องทำความสะอาดให้ดี เพราะถ้าทำไม่ดีอาจทำให้เกิดโรคเหงือกได้ค่ะ ข้อเสียข้อที่สอง คือหินปูนมาเกาะบริเวณเครื่องมือง่ายกว่าปกติ ข้อเสียข้อที่สาม เวลาที่อุปกรณ์บางส่วนหลุด คนไข้อาจจะไม่รู้ตัว กว่าจะรู้ตัวฟันก็ห่าง ฟันก็เคลื่อนไปแล้ว ถ้าฟันเคลื่อนไปเรียบร้อยแล้ว จะแก้ไขอาจจะต้องจัดฟันใหม่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะใส่รีเทนเนอร์แบบติดแน่น ต้องคอยสังเกต หรือไปให้หมอฟันตรวจเช็ครีเทนเนอร์แบบติดแน่นเป็นระยะ หรือทุกหกเดือน ถ้ามีส่วนไหนหลุดจะได้แก้ไขทันค่ะ ยังไงลองเอาข้อดีและข้อเสียมาพิจารณาในการเลือกใช้รีเทนเนอร์กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ